คะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้วิชาต่างๆนะคะ เรามายกมือขึ้นขอดุอากันก่อนนะคะ ดุอาเพิ่มพูนความรู้อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ร็อบบิชรอฮลีซอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมา วะรซุกนีฟะฮมา ร็อบบิซิดนีอิลมา วะรซุกนีฟะฮมา อามีน โอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ค่ะวันนี้กลับมาพบกับครูจูนะคะ
ค่ะครูฟ้านะคะ
ค่ะวันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องอะไรคะครูฟ้า
รู้จักต้นไม้ค่ะครูจู วันนี้นะคะเราจะมาสอนเด็กๆนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ
ค่ะต้นไม้นะคะมีขึ้นอยู่ทั่วไปบนพื้นดินนะคะบางต้นนะคะขึ้นเองโดยธรรมชาติบางต้นขึ้นโดยมนุษย์เป็นคนปลูกขึ้นมานะคะต้นไม้มีชีวิตนะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเราควรรักษาต้นไม้นะคะรักษาสิ่งแวดล้อมของเราด้วยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ วันนี้ครูฟ้ากับครูจูนะคะ
ค่ะ
พาเด็กๆไปดูต้นไม้ของจริงด้วยล่ะค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะครูจูเดี๋ยวเราก็พาเด็กๆนะคะ
ค่ะ
มาดูต้นไม้ที่มีส่วนประกอบครบทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรากใช่ไหมคะครูจูรากจะอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ รากจะอยู่
ในส่วนของใต้ดินลงไปนะคะอันนี้คืออะไรคะครูจู
ด้านในใช่ค่ะ ลำต้นค่ะครูฟ้าลำต้นจะมีสีน้ำตาลนะคะ
ลำต้น ใช่แล้วค่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะครูจู
ใบค่ะ
อันนี้ก็คือใบนะคะเด็กๆเอ๊ะมีอะไรอีกนะนี่ค่ะครูจูนี่คืออะไรเอ่ย
ค่ะ มีดอกด้วยนะคะมีดอกด้วยค่ะดอกของต้นไม้นะคะ
มีดอกด้วย ใช่แล้วค่ะ พอมีดอกแล้วก็มีอะไรอีกนะคะครูจู
มีผลค่ะครูฟ้า เนี่ยอันนี้นะคะ
อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือผลของต้นมะเขือ
มะเขือนะคะ
นั่นเองค่ะ
ค่ะต้นมะเขือก็จะมีส่วนประกอบก็จะเป็นรากลำต้นใบผลแล้วก็ดอกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มะเขือนี้สามารถนำไปปรุงเป็นอาหารได้นะคะนักเรียน
ค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าแต่ละส่วนประกอบทำหน้าที่อะไรได้บ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำอธิบายพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะครูฟ้ากับครูจูนะคะ ก็พาเด็กๆไปรู้จักต้นไม้ของจริงกันมาแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะครูฟ้าจะมาอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ ถึงส่วนประกอบและความสำคัญของต้นไม้นะคะอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของใบกันก่อนเลยค่ะ ใบของต้นไม้นะคะ ก็จะทำหน้าที่สร้างอาหารนะคะทำหน้าที่หายใจแล้วก็คายน้ำค่ะ ส่วนประกอบต่อมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกนะคะ ดอกก็จะมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะนักเรียนเคยเห็นเวลาผึ้งหรือแมลงไหมคะ เวลาบินผ่านดอกไม้นะคะ เขาก็จะไปตอมหรือว่าไปดมอยู่ตามเกสรนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการผสมพันธุ์ของเกสรนั่นเองค่ะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของผลนะคะ ผลก็จะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ด้วยค่ะ อันดับต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของลำต้นนะคะ ลำต้นนะคะ ก็คือทำหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบนะคะ แล้วก็ลำเลียงแร่ธาตุต่างๆนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้นั่นเองค่ะลำดับต่อมานะคะก็คือรากนะคะ ใช้ในการยึดลำต้นนะคะ ของต้นไม้เนี่ยไม่ให้ล้มและดูดน้ำดูดแร่ธาตุนะคะ จากรากนี่เลยค่ะนักเรียนขึ้นไปสู่ลำต้นหมดเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนประกอบของต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็รู้จักส่วนประกอบต่างๆ และความสำคัญของต้นไม้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ครูฟ้ากับครูจูก็มีคำกรมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคำกลอนของต้นไม้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ เริ่มเลยนะคะครูฟ้า
ค่ะครูจู
ค่ะ ต้นไม้มีชีวิต อย่าได้คิดไปตัดทำลาย ต้นไม้จะเสียใจ ยืนร้องไห้ฮือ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  ค่ะ วันนี้มีคำกลอนมาฝากสั้นๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ครูจูกับครูฟ้านะคะ
ก็ขอกล่าวคำว่า
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ